สวัสดีครับก็อยู่ในช่อง Ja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 y นะครับ ก็อยู่ในเกม Bleach เทพมรณะชีวิตนิรันดร์นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวงิน ห้า ดาวนะครับ มาดูกันก่อนว่าผมอัพอะไรไปบ้างนะครับ
もうちょっと捕まっとっても
ก็ผมอัพงินขึ้นม่วงม่วงขั้นหนึ่งแล้วนะครับ
よかったのに。
ที่ทำได้ ตอนนี้นะครับ ก็คือขั้นหนึ่งนะครับ เพราะว่า ขั้นสองเนี่ยมันต้องเลเวลห้าสิบนะครับ <coughs> ซึ่งผมเพิ่งเวลสี่สิบเจ็ดเองครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ผมก็จะแตงโมห้าดาวแล้วครับ แล้วก็ปลุกตื่นแล้ว แล้วก็เสื้อ เสื้อก็ปลุกตื่นแล้วนะครับ สองดาว ตำราสามดาวปลุกตื่นแล้วนะครับ แล้วก็ตรา ปลุกตื่นแล้วสองดาวนะครับ แล้วก็ skill skill ผมก็อัพไปที่สี่สิบเจ็ดแล้วครับ ก็คือตันแล้ว นะ ผมจะเอาทีม ทีมนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมจัดไว้เล่นๆนะครับ ก็คือจะมี งิน เอส เอส อาร์ กับงิน ยู อาร์ นะครับ แล้วก็จะมี โทเซน มีมาซึโมโตะสองตัวนะครับ เป็นมาซึโมโตะ ยู อาร์ กับมาซึโมโตะ เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีไอเซนนะครับ ทีมนี้นี่บอกเลยสุดจัดจัดครับ ย้ายมาก่อน <coughs> แล้วก็ เดี๋ยวจะไปให้ดูกันนะครับว่าแต่ตัวนี้มัน ของของในทีมผมนะครับ ว่ามันแบบว่าแต่ละตัวนี้เป็นแบบ กี่ดาวเป็นยังไงครับ skill up level อะไร
も うちょっと捕まっ
ตัวแรกนะครับมาซึโมโตะครับ
危うくこぼれるとこだったじゃないですか。
มาซึโมโตะ ยูอาร์นะครับ ผมเอาไว้ที่สี่สิบหกนะครับ
胸が
ดาวสามดาวยังไม่ได้ปั้นต่อเลยนะครับ
こう。
อาวุธก็ยังอาวุธเขียวอยู่เลยนะ skill ก็ยังไม่ได้อัพ อ่ะ อัพไปให้เป็นสี่หก นี่นะครับ แล้วก็จะมี งิน
ちょっと
งินเอส เอสอาร์ นะครับ
残念やな。もうちょっと捕まっとっても
ปั้นไว้ไม่สุดนะครับ เพราะว่า
よかったのに。
งินนี่มาก่อนครับ งินยูอาร์ ก็เลยเปลี่ยนไปปั้นงิน
さいなら、乱菊。
ยู อาร์ แทน ก็ตัวนี้นะครับ เป็นตัวโหดอีกตัวนึงนะครับ ที่ตอนแรกๆผมใช้ อัพไปนะครับ โซต่อสู้นะครับ ถ้าสมมุติใครที่แบบสงสัยว่า ทำยังไงถึงใช้ skill ได้ตั้งแต่ turn แรกนะครับ ก็คือ มังกรฟ้านะครับ ถ้าสมมุติอัพโซถึงสี่นะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ยนะครับ โซต่อสู้ของมังกรฟ้าเนี่ย เปิดฉากฟื้นฟู fury นะครับ สามร้อยสามสิบสาม แต้ม ก็คือ คือส่วนมากนะครับ ขั้นสี่เนี่ยจะทำให้ เผ่าพวกโซต่อสู้มังกรฟ้านะครับ มันสามารถใช้ ulti ได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เลยทำให้เปิดเปิดได้ก่อนนะครับสำหรับใครที่สงสัย
消えてしまうのに
มาซึโมโตะก็เหมือนกันนะครับเป็นโซต่อสู้มังกรฟ้า
形見の一つも残してくれない。
นี่ผมก็เอาไปแค่ฟ้านะครับ
あんたのそういうところが嫌いだった。
แล้วก็ skill ก็ เอยยังไม่ได้ทำเลยอันนี้ครับ อัพไป เพื่อความแรงนะครับ อ่ะไปไปดู arena กัน เราจะไล่ตีเลยนะครับเนี่ยสองสามสี่ห้า แล้วก็ คนนี้ด้วยเลยแล้วกันครับ พลังใกล้เคียงกับผมมาก แสนห้าสาม ผมแสนห้าหกนะครับ พลังทีมที่แบบว่าใช้จัดทำปกติไป อุ้ยกดผิดอัน นี่แล้วกันครับ จะได้ไม่ต้องเสียตั๋ว อันดับสองก็เลยครับ ไป เขาก็มีงินสี่ดาวนะครับ โอ้มีไอเซนด้วยนะครับ ไปครับอาซึโมโตะ ติดกลหนนะครับ ก็ยังดีนะครับ ถึงไม่ติดไป อืม ไอเซน ตีย้ำ โทเซนครับ ตีถอยหลังเลือดลดไปเกือบครึ่งครับ ใช้คู่กับงินผมว่างินตาเลนี่กำลังดีเลยนะครับ เพราะว่า ทำให้ เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ โอ้โห คือ พอติดเลือดออกใช่ไหมครับ แล้วเลือดมันก็ลดไปแล้วครึ่งนึงอย่างเงี้ยครับ มันก็ เหมือนกับเป็นการันตีเลยครับ ว่าต้องมีแถวหลังแตกแน่นอนครับ ถ้าสมมติใช้งินด้วย นี่ครับ โอ้โห ติดใบนะครับ นี่เรียบร้อยเลยครับ ติดเลือดออกเมื่อกี้ ตีไปนะครับ เพิ่ม Attack แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ลดเดฟ ติดใบ จุลิจิติดใบซ้ำสองเลยครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ขยับ ชนะนะครับ นี่ครับ ต่อไปอันดับสามครับ อันดับสามเขาก็ใช้เงินสี่ดาวเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับใบหนึ่งครับ โชคดีมาก อืม นะครับโทเซน แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ ติดเลือดไหลเพิ่มเติม แล้วยิน เอส อาร์ นะครับ ถ้าฝั่งนู้นติดเลือดไหลเนี่ย จะทำให้ตีแรงขึ้นนะครับ โอ้โหแถวหลังหายนะครับ ติดใบไหม ไม่ติดนะครับ อืม ไม่ติดกระหนด้วย โอ้โห เฮ้ย เขาล่อหลายตัวอยู่ อ้าว เรียบร้อยนะครับ ไปเกเพิ่งพูดไปเอง มาครับ มายุริบางใครมา ติดคลีนะครับ ติดพิษ ติดเลือดออกนะครับ อืม รีบัฟสอง skill นี้นะครับ เป็นอะไรที่แบบว่า ดูครับความเสียหายรุนแรงมากครับ เอาครับยินผม ปาไป เรียบร้อย โอ้โห ยังนะครับ มายุริมีเกิด อืม เหลือเบียคุยะตัวเดียวนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับสี่นะครับ แบบไวๆเลยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะตึงๆหน่อยนะครับ ไป ตึงเลย ตึงเลยเนี่ย ไปมาซึมุโตะ ขอติดใบ ขอติดใบ โอ้โห ไม่ติดเลยสักตัวนะครับ
波動の救助。黒き
อืม เกือบตายนะครับ ไอเซนเขา
鈴虫錦。ゼニスト。
อืม
神死にの槍、
เงิน
武闘連人。
อืม แรงนะครับเนี่ย
もうちょっと
อ้าว ผมเพิ่งสังเกตนะครับ ไอเซนผมติดโกลหนไปแล้วครับ แล้วดูเขาตีไอเซนผมนะ ไม่ติดนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ มันมีจริงหรือเปล่าเนี่ย ไอ ไอ passive ทำให้ติดโกลหนเนี่ยเวลาตีไอเซนเนี่ย
もうちょっと捕まっとっても
นะครับ มีนาโมปามาแล้วครับ อื้อหือ
散れ。
เดี๋ยวคุยาเขาตีพลังผมน่าจะแตกนะครับเนี่ย
千本桜。
เรียบร้อยไปสองนะครับ อืม อ้าว นี่ไงครับ โอ้โห บ่นปุ๊บติดเลยครับ อืม ตีไปลดไอแข็งนะครับ
もうちょっと捕まっとって
แล้วก็มีปิดฉากไปนะครับ โอ้โห มีรีบอร์นนะครับ รีบอร์นของซันเงสึ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะทำให้เกิดได้ ใช้ในด่านหอคอยนี่
もうちょっと捕まっと
เหมือนไม่มีครับ เหมือนไม่มีซันเงสึอยู่ในทีมนะครับ ไม่เคยติดเลยครับ หอคอยท้าทายขีดจำกัด ต่อไปอันดับห้านะครับ อันดับห้าเขาใช้โทชิโร่ด้วยนะครับ แล้วก็มีงินด้วย งินสี่ดาว ไป จะรอดไหมนะ เอาครับ มาสู้ต่อผม อืม ติดกลหนสองตัวครับ โอ้โห
波動の救助。
โชคดีมาก
黒き
อือหือ
鈴虫錦。
ทีมเขามีสะท้อนด้วยนะครับเนี่ย
ゼニスト。神死にの槍、
เนี่ยดูครับ
武闘連人。
อืม เกือบตายนะครับเก็บปฏิ
もうちょっと捕まっとっても
แตงโมปลาไปเก็บปฏิหาย
よかった。
อ๋อ ตายสองนะครับ เมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่างินเขาจะ รีบอร์นนะครับ ที่เกิดจากซังเงสึ อืม เรียบร้อยนะครับ ซังเงสึ หรือสองตัวนะครับ เอาละครับ โอ้โห ติดกระหนหนึ่งนะครับ
もうちょっと捕まっとっても
ปาแตงโมมา
よかった。
อือหือ ไม่ได้ใช้นะครับ อันตีรอบนี้ อืม เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ อืม ชนะนะครับ ต่อไปนะครับ อันดับหกสุดท้ายนะครับ ที่จะ ตีนะครับ ให้ตีให้ดูเพราะว่า ต่ำกว่านี้ก็ แสนสามนะครับแสนสามแสนสอง มา เรามาดูก่อนโอ้คนนี้นะครับ โซจัดหนักมากครับ สามดาวสามดาวสามดาว แล้วก็มีถึงห้าตัวเลยนะครับ ไป คนนี้นี่เขาเคยชนะผมนะครับ เคยตบตบผมแตกไปแล้วครับ เอาละครับ ติดกลหนหนึ่งนะครับ
波動の救助。黒
จะตีกี่ตัวก็
鈴虫錦。
ถือว่าโชคโอ้โห มาซูโตะผมก็โดน
上死にの槍、武闘連。
ไปแจกให้เขาโดนเหมือนกัน
もうちょっと
เอาไป
とっても。
งินแตงโม เรียบร้อยนะครับ หายไปสาม แต่งินแตงโมเขายังไม่ตายนะครับ เรียบร้อยนะครับ มาซูโตะ เลือกตัวละครผิดไปหน่อยนะครับสำหรับงิน ไม่งั้นงินแตงโมอาจจะแตกไปแล้ว โคตรแรงนะครับ
もうちょっと捕まっとってもよかった。
ป่ามาโอ้โห สำหรับเบียคุยะนะครับ เป็นตัวละครที่ เอส เอส อาร์ ที่แบบว่าเก่งมากนะครับ ผมก็ใช้อยู่นะครับ ในทีมปัจจุบัน ตีทีนี่โอ้โหแทบร้องนะครับ เรียบร้อยนะครับ ติดกลหนด้วย แล้วไอ้กลหนนี้เป็นกวนตีนนะครับ บางทีอ่ะผมถ้าเกิดเวลาติดใน
もうちょっと捕まっとっても。
ไอ้ท้าทายเนี่ยท้าทายขีดจำกัดเนี่ย ไอ้บอทนี่แบบว่าเหมือนเปิดโปรอ่ะ ติดแต่ไม่ตีฝั่งมันเลย ตีฝั่งกูเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงินห้าดาวนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันโกงไหมครับ หรือว่ามันโหดไหมก็ ลองคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ย คิดว่ามันโกงอยู่นะครับงินแตงโมเนี่ย
もうちょっと捕まっとっても
สี่ดาวก็แรงแล้วนะครับห้าดาวนี้ก็แรงเข้าไปอีกนะครับ
よかったのに。
skill พื้นฐานมันก็โหดแล้วครับ มาบวกกับ passive สองอันนี้ก็แรงขึ้นไปอีกนะครับ มีนี้อีกครับ บวกอีกตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแบบ เป็นตัว damage จัดจ้านเลยนะครับ แถมมีดูดดูด fury ด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณครับผม